เมื่อตอนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้ประวัติของมหาเศรษฐีนายอนันดากฤษณันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและคราวที่แล้วผมก็เกริ่นไว้ด้วยนะครับว่าเขาเป็นเจ้าพ่อในวงการโทรคมนาคมสื่อสารในประเทศมาเลเซีย วันนี้ครับผมจะมาบอกเพิ่มเติมนะครับว่านอกเหนือจากธุรกิจในวงการโทรคมนาคมแล้วมีธุรกิจอะไรต่างๆในมือของเขาบ้างซึ่งทำให้เขานั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในวงการธุรกิจของประเทศมาเลเซียเรามาเรียนรู้เส้นทางความยิ่งใหญ่ของเขาไปพร้อมๆกันเลยครับ
ธุรกิจหลักของนายอนันดากฤษณันก็คือบริษัท Maxis ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์รายใหญ่ที่สุดในประเทศมาเลเซีย มีลูกค้ากว่า สิบสี่ ล้านหมายเลข โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางกัวลาลัมเปอร์ เคียงข้างตึกแฝดปิโตนัส ที่เขานั้นเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ปัจจุบัน Maxis ได้รับใบอนุญาตให้เปิดบริการเครือข่าย สี่จี ในมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อีกหนึ่งธุรกิจหลักก็คือสถานีโทรทัศน์ Astro ซึ่งเป็นสถานีทีวีดาวเทียมรายใหญ่ที่สุดของมาเลเซีย ได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาลมาเลเซียเป็นรายแรกๆ ล่าสุดนั้น Astro นั้นได้เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ของมาเลเซีย โดยนายอนันดาได้ทำการขายหุ้นที่ถืออยู่ออกมาบางส่วน นอกจากนี้เขายังมีธุรกิจสื่ออย่างอื่น อย่างเช่นบริษัทภาพยนตร์ รายการทีวี สิ่งพิมพ์นิตยสาร รวมไปถึงสถานีวิทยุ ธุรกิจของเขานั้นยังรวมไปถึงธุรกิจดาวเทียมภายใต้ชื่อ Measat Global Berhad เป็นเจ้าของดาวเทียมสี่ดวง มีพื้นที่ให้บริการการสื่อสารผ่านดาวเทียม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศ ตั้งแต่เอเชียไปจนถึงแอฟริกา นายอนันดายังเป็นเจ้าของธุรกิจบันเทิง คือเครือข่ายโรงภาพยนตร์ และอสังหาริมทรัพย์ และยังมีรีสอร์ทที่เป็นสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนี เช่นเดียวกับเจ้าของกิจการเดินเรือ น้ำมัน คาสิโน และมีหุ้นในบริษัทสร้างหนังทีวีของฮ่องกง นั่นคือ ที วี บี และ Shaw Brothers เรียกได้ว่านายอนันดาคนนี้นะครับ คือเจ้าพ่อธุรกิจโทรคมนาคม และสื่อสารของ Asean คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ
แม้ว่านักธุรกิจส่วนใหญ่ใน Asean จะเป็นคนเชื้อสายจีนนะครับแต่สำหรับอนันดากฤษณันนั้นเป็นเชื้อสายทมิฬแต่ว่าก็สามารถขึ้นมาพังงาดเป็นแนวหน้าได้อย่างน่าภาคภูมิใจครับและนี่ก็คือความน่าสนใจของ Asean Corporate ที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ